เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love นะครับซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรรับหน้าที่ในการดำเนินรายการซึ่งมาพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆพร้อมทั้งกำลังใจและเสียงเพลงนะครับที่จะช่วยคุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจครับก็ต้องขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับที่ยังคงติดตามรับฟังและให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดคุณผู้ฟังครับเมื่อเราเองนึกถึงตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงความซุกซนการเอาแต่ใจการที่เป็นที่รักของปู่ย่าตายายคนในครอบครัวการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษหรือสารพัดสิ่งครับแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกบ้านที่มีเด็กแล้วจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกบ้านจะรู้สึกว่าการมีเด็กในบ้านนั้นเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะครับเราทุกคนเนี่ยย่อมเคยผ่านจุดที่เป็นเด็กมากันทั้งนั้นบางคนจำวีรกรรมสมัยเป็นเด็กได้บางคนบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะสักสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีเหตุผลทุกอย่างมีกฎของมันครับและเราทุกคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกฎธรรมชาติที่เป็นไปหนึ่งรายการปันรัก Sharing Love ในวันนี้ก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวแห่งกำลังใจและแนวทางที่ดีในการพัฒนาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการกลุ่มคนด้อยโอกาสไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นคนกลุ่มไหนนะครับเนื้อหาในรายการก็จะมุ่งเน้นในการพัฒนาและก็เสริมสร้างให้คุณผู้ฟังได้รับประโยชน์กันทั้งนั้นครับสำหรับวันนี้ผมเกริ่นขึ้นรายการมาด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กๆแน่นอนว่าวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนั้นก็คือทำอย่างไรกับเด็กสมาธิสั้นผมหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณผู้ฟังครับเพื่อนำไปปฏิบัติเพื่อให้เด็กในการดูแลของท่านนะครับไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรับฟังเนื้อหาในรายการกันครับ
ทำอะไรก็ไม่เห็นดี ทำอะไร ก็ผิดทั้งนั้น ดูใครๆก็ชอบว่ากัน ยังกับเราเป็นตัวที่วุ่นวาย ทั้งที่เราทำดี ไม่เห็นมีใครเข้าใจ ไม่ยุติธรรมซะเลย เราไม่ดีตรงไหน ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม ค่ำคืนนี้แงนมองบนฟ้าอยากสบตาเจ้าดาวสักหน่อยแต่ทำไมเจ้าดาวดวงน้อยเจ้ากลับลอยลอยลอยไปไกลหลบตากันไม่เคยใส่ใจเจ้าใหญ่ทำตาริบหรี่เจ้าใหญ่ทำตาริบหรี่ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม เรียกแมวน้อยเมียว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 อีกประเดี๋ยวเจ้าแมวก็มาแต่ทำไมเมื่อแมวมาหาสบตาแล้วก็เมินหน้าไปเจ้าเดินหนีหนีไปตั้งไกลร้องดังไม่เอาไม่เอาร้องดังไม่เอาไม่เอาใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อครับยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรซึ่งวันนี้นะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการผมก็มาพร้อมกับทีมงานนี่แหละครับสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่มาพร้อมกับเนื้อหาที่เราร่วมพูดคุยกันในวันนี้นั่นก็คือทำอย่างไรครับกับเด็กสมาธิสั้นคุณผู้ฟังครับหลายครั้งที่พ่อแม่อาจมีความลำบากในการดูแลเด็กสมาธิสั้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกระเบียบวินัยดังนั้นแล้วเรามาดูวิธีการดูแลเด็กกลุ่มนี้กันนะครับและอาจยังปรับใช้ได้สำหรับเด็กทั่วไปครับนั่นก็คือ 1. การตั้งนาฬิกาตั้งเวลาคุณผู้ฟังลองใช้นาฬิกาเตือนตามเวลาที่เป็นจริงนะครับเช่น เตือนเมื่อถึงเวลาทำงานเตือนเมื่อหมดเวลาเล่นหรือไม่ก็หานาฬิกาเรือนโตๆนะครับมาให้เด็กเห็นได้ชัดๆจะช่วยให้เด็กนั้นกะประมาณเวลาได้ดีขึ้นครับซึ่งระเบียบวินัยในเรื่องของเวลาเนี่ยก็ต้องฝึกกันตั้งแต่ยังเล็กๆนี่แหละครับต้องจัดหากิจกรรมที่ใช้เวลาอย่างพอเหมาะพอดีไม่นานหรือว่าไม่สั้นจนเกินไปเป็นการฝึกการบริหารเวลาให้เด็กได้ใช้ทักษะการบริหารจัดการสิ่งรอบตัวตามความเหมาะสมและทำได้อย่างถูกต้องครับ 2. ชมแบบปืนไวก็คือหัดเป็นคนพูดชมสั้นๆครับหรือว่าตบไหล่ตบหลังนะครับทำนองชื่นชมเด็กทันทีที่เด็กเขาปฏิบัติตัวตามที่เราคาดหวังยิ่งเร็วยิ่งทำให้เด็กภูมิใจอยากทำอีกครับเขาเรียกว่าชมแบบเสือปืนไวครับแต่สิ่งที่เราชื่นชมเขานั้นนะครับจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่ว่าเด็กทำตัวไม่น่ารักแล้วเราก็ชอบปุ๊บเลยอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเด็กทำตัวไม่น่ารักแล้วเราก็ชอบและก็ชมอันนี้ผมเชื่อว่าผู้ปกครองเนี่ยคงจะพอเข้าใจดีครับ 3. ชมชมแล้วก็ชมแล้วแตกต่างจากชมแบบปืนไวยังไงกันนะแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังการชมจะทำให้เด็กซนสมาธิสั้นเหล่านี้เนี่ยรู้ว่าอะไรที่เราอยากให้เป็นซึ่งเด็กที่สมาธิสั้นครับต้องการคำชมบ่อยกว่าเด็กทั่วไปเพื่อช่วยนำเขานะฮะในการมีพฤติกรรมหรือว่าในการประพฤติในทางที่ถูกต้องไปเรื่อยๆจนทำงานได้ผลสำเร็จซึ่งหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือชมเขาครับเมื่อเขามาถูกทางและก็ทำสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองครับ 4. ทำตัวเป็นเครื่องจักรจ่ายรางวัลง่ายๆคุณผู้ฟังครับเด็กที่จัดอยู่ในกลุ่มเด็กสมาธิสั้นนั้นเนี่ยต้องการรางวัลที่จับต้องได้มากกว่าคำชมลอยๆครับเมื่อกี้เรามีการชมแล้วแต่ก็ต้องมีรางวัลและรางวัลก็ต้องเป็นรางวัลที่ให้ดูสำคัญสำหรับเขาด้วยนะครับนั่นคือเราเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนสำคัญของเขาเช่นกันต้องหมั่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเมื่ออยู่ด้วยกันนะครับเมื่อได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆเขาก็จะรู้สึกดีใจและก็พยายามที่อยากจะทำตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆครับต่อมา 5 เปลี่ยนรางวัลบ่อยๆให้ดูสนุกเอาละคุณผู้ฟังวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เด็กเนี่ยไม่เบื่อกับรางวัลเกินไปครับและจะคงพฤติกรรมดีๆไว้ได้นอกจากการที่เราเองเป็นคนที่ตั้งรางวัลให้เด็กลองให้เขาช่วยคิดตั้งรางวัลให้กับตัวเองสิครับแน่นอนว่าในขอบเขตที่เป็นไปได้ครับทำให้ดูว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเจแม้ว่าสิ่งที่เราต้องการอยากจะให้เขาทำจะเป็นแบบเดิมก็ตามต่อมา 6 ลงมืออย่าเอาแต่เหน็บแนมหรือว่าประชดประชันคุณผู้ฟังครับเด็กซนสมาธิสั้นเนี่ยมีปัญหาที่การลงมือปฏิบัติไม่ใช่ความไม่เข้าใจครับดังนั้นเนี่ยยิ่งเราพูดมากอธิบายยาวหรือเหน็บแนมประชดประชันจะยิ่งทำให้เด็กทำงานเสร็จช้าลงเท่านั้นครับพยายามทำแค่เตือนสติให้รางวัลง่ายๆบ่อยๆแบบที่บอกข้างต้นนะครับโดยลดความจู้จี้ย้ำซ้ำและก็ลดคำพูดที่ไม่น่าฟังลง นั่นเป็นเพียงแค่ 6 วิธีสำหรับการดูแลเด็กสมาธิสั้น อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าสามารถนำไปใช้ได้สำหรับเด็กทั่วไปได้เช่นกันสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวหรือมีประสบการณ์ตรงในขณะที่เราต้องดูแลเด็กสมาธิสั้น หรือต้องการคำแนะนำอื่นๆเพิ่มเติมคุณผู้ฟังสามารถที่จะบอกกล่าวเข้ามาในรายการของเราได้ครับ โดยที่คุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 ครับ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาที่ 053 242 654 ผมขอส่งต่อบทเพลงแห่งกำลังใจดีๆ จากรายการปันรัก Sharing Love 1 บทเพลงนี้ ช่วงหน้าเราจะกลับมาต่อกันอีก 6 วิธีสำหรับการดูแลเด็กสมาธิสั้นครับ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาเจ้าดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้าทั้งมงเยากะเลียงหมูซาเพื่อนชาวมงเขามีน้ำใจ เอาแค่หลอกมาให้เสมอพูดจริงจังทุกครั้งที่เจอฟังเสียงเธอจึงน่ารักจริงๆ โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแค่แรง แก่งของเธอจะแดง แดงมือสีแค่รอ ลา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  ลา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  ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลม มีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำค้างพรมเย็นช่ำยามเช้าเพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขาแต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริง โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแค่แรง แก่งของเธอจะแดง แดงมือสีแค่รอ ลา ลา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  ลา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  โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแค่แรง แก่งของเธอจะแดง แดงมือสีแค่รอ ลา ลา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  ลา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 
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรรับหน้าที่ในการดำเนินรายการครับและวันนี้อยู่ในหัวข้อทำอย่างไรกับเด็กสมาธิสั้นในช่วงที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอเรื่องราวและก็วิธีการที่เราเองจะสามารถดูแลให้เด็กสมาธิสั้นรวมถึงเด็กทั่วไปเนี่ยได้มีวิธีการนำสิ่งที่ดีไปปฏิบัตินะครับเพื่อส่งผลที่ดีให้กับตัวของเขาเองให้กับผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลครับเรายังคงมีอีก6วิธีที่พ่อแม่หรือว่าผู้ดูแลเด็กๆสามารถนำไปต่อยอดได้เช่นกันครับนั่นก็คือวิธีที่7ครับแสดงออกในทางบวกคุณผู้ฟังครับการที่เราบอกสิ่งที่เราอยากให้เด็กทำในทางบวกบอกให้เขารู้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการโดยมีรางวัลกระตุ้นความอยากบ้างครับถ้าเด็กทำพฤติกรรมที่เราไม่ต้องการก็ไม่ควรลงโทษจนเด็กเกิดความกลัวครับเพราะว่าการลงโทษจะได้ผลแค่ช่วงต้นๆเท่านั้นแต่มักจะไม่ค่อยส่งผลที่ดีในระยะยาวครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของผู้ปกครองครับวิธีที่8จงเตรียมพร้อมอย่างที่คุณผู้ฟังทราบกันดีครับว่าเด็กที่สมาธิสั้นมักมีปัญหาในเรื่องเก่าซ้ำแล้วซ้ำอีกครับอย่าเอาแต่เบื่อล่วงหน้านะครับเตรียมตัวไว้ก่อนว่าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอย่างไรก่อนที่เด็กจะไปทำเรื่องเดิมอยู่ในสถานการณ์แบบเดิมๆอีกควรทำดังนี้หากมีข้อตกลงร่วมกันครับก็ต้องมาทบทวนกันหน่อยว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อเด็กฟังแล้วก็ให้เด็กพูดซ้ำว่ากฎกติการะหว่างเรากับเด็กเป็นอย่างไร ต่อมาก็คือตั้งรางวัลหรือว่าชมเชยเด็กเล็กๆน้อยๆนะฮะทันทีที่เด็กทำตามสิ่งที่เราบอก แต่ไม่ควรที่จะเป็นการบังคับมากจนเกินไปครับ ค่อยๆให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ตามพัฒนาการของเขาด้วยเช่นกันครับให้รางวัลหรือลงโทษทันทีที่มีพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีนั้นๆเกิดขึ้นครับเด็กก็จะได้รับการเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีผลที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรครับ ต่อมาวิธีที่ 9 ครับคุณผู้ฟังจำเสมอว่าเด็กเป็นโรคสมาธิสั้น โรคซุกซนสมาธิสั้นเนี่ยทำให้เด็กหยุดตัวเองได้ยากครับ บางคนเนี่ยหยุดไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนหยุดหรือว่าช่วยฝึกวิธีหยุดให้เขาแน่นอนว่าโรคนี้เนี่ยสร้างปัญหาทั้งบ้านเลย ทั้งโรงเรียนด้วยนะครับ หรือว่าทุกที่ที่เด็กอยู่ เราอย่าไปล้อเลียน เพราะว่าจะทำให้คนดูเขาว่าเป็นเด็กที่คุมตัวเองไม่ได้ครับ ไม่รักษาเวลา บางคนจะดูเหมือนเด็กกว่าเพื่อนๆ ซึ่งจะทำให้เป็นปมด้อยในตัวของเขาเองด้วย วิธีที่ 10 ครับ เลือกแต่เรื่องที่สำคัญหรือจัดลำดับความสำคัญ คุณผู้ฟังครับสำหรับเด็กแล้วนะครับ และเราเนี่ยเราต้องมาเรียบเรียงหรือว่าเรียงลำดับว่าอะไรสำคัญก่อนหลัง โดยเน้นให้เด็กช่วยตัวเองและเข้าสังคมได้ อะไรที่ไม่สำคัญหรือว่ายังไม่เร่งด่วนก็เอาไว้เป็นลำดับถัดไป เลือกแต่ส่วนใหญ่ๆก่อนนะครับ เป็นการฝึกระบบระเบียบการจัดการเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กได้ด้วยครับ วิธีที่ 11 หยุดโทษตัวเอง หยุดโทษเด็ก อย่านำปัญหาของเราไปใส่รวมกับเรื่องของเด็กนะครับไม่มีวิธีการไหนที่ได้ผลทุกครั้งเสมอไป ถ้าวันไหนเกิดไม่ได้ผลเนี่ย อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าตัวเองเป็นพ่อแม่คนไม่ได้นะฮะ เด็กซนสมาธิสั้นเนี่ยจะมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดีขึ้นขึ้นลงลง ความผันผวนนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเป็นพ่อแม่ดีระดับไหน แต่เป็นจากตัวโรคของเขาเองครับ ต้องเน้นว่ามองหาพฤติกรรมที่ดีและเข้าใจในตัวเด็กครับวิธีที่ 12 นะครับ หัดให้อภัยก่อนนอนทุกๆวันคุณผู้ฟัง เราต้องหัดให้อภัยยกโทษให้เด็กถ้าเขาทำไม่ดีไว้ในวันนั้นครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราอยากให้เขาดีจริงๆ นอกจากนี้หัดยกโทษให้ตัวเองด้วยครับ ถ้าเราทำอะไรไม่เหมาะสมไปในวันนั้น ผมว่าเป็นเหมือนการสำรวจจิตใจของเราด้วยว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวขุ่นข้องหมองใจอะไรกันบ้างให้เราเคลียร์นะครับ และก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยความรักจะเป็นสิ่งที่ดีต่อทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจด้วย และทั้งหมดนี้คือข้อมูลดีๆครับ เกี่ยวกับวิธีการจัดการเด็กที่สมาธิสั้นสำหรับพ่อแม่และคุณผู้ฟังทั่วไป ก็สามารถนำวิธีดังกล่าวนี้นะครับไปใช้ได้เช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับข้อคิดดีๆจากรายการปันรัก Sharing Love ครับ
พระเจ้าทรงรักฉัน
มากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป
จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พรากจากทางนั้น จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมสุภาษิตที่คุณผู้ฟังได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบ่งบอกได้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีเป้าหมายที่ดีสำหรับตัวเด็กต้องการสร้างเขาให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนดีของสังคมการที่เราเริ่มต้นใส่ใจเด็กตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับและก็หมั่นอบรมสั่งสอนใส่ใจด้วยความรักฝึกฝนให้เด็กได้เดินอยู่ในทางที่ดีถูกต้องวันหนึ่งข้างหน้านะครับเมื่อเด็กเติบใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะอยู่ในทางที่ดีและในทางที่ถูกต้องครับรายการปันรัก Sharing Love ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่จะต้องดูแลเด็กๆในวันนี้นะครับให้เขาได้เติบโตเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นคนดีต่อๆไปด้วยครับไม่ว่าเด็กคนนั้นจะมีความพิเศษหรือว่าเป็นเด็กปกติทั่วไปทุกชีวิตย่อมมีคุณค่าเพราะพระเจ้าปรารถนาให้เราเองเป็นคนหนึ่งที่แสดงความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ครับและคอยอบรมสั่งสอนตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยความรักอย่างไรก็ตามนะครับพื้นฐานแห่งความรักดีๆจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับจะเทลงมาท่ามกลางหัวใจและชีวิตของคุณผู้ฟังแน่นอนครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ครับนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นบทเรียนหรือว่าหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและมากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเรียนฟรีนั่นเองครับคุณผู้ฟังและนี่คือที่อยู่ที่สามารถติดต่อเข้ามาได้เขียนเรื่องราวของท่านและก็ส่งจดหมายกันเข้ามาครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือจะติดต่อมาที่อีเมลที่ vop@voiceofpeace.org ครับโทรศัพท์ 053 242 654 คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งไปให้ด้วยนะครับสำหรับทุกคำถามและทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ลึกสุดก้นทะเล ที่มืดมนไม่มีใครอยู่สักคนรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นคลื่นและลมมากมายในพายุที่อันตรายยังมีพระเยซูอยู่ข้างเธอ สูงสุดนกยังบินไม่สูงพอเครื่องบินคงไม่ไปต่อรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้จะไกลเพียงใดจะดาวเสาร์หรือว่าดวงจันทร์แต่ความรักพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ หนาวเหน็บร้อนซะจนโลกละลายน้ำจะท่วมสักเท่าไรรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้ในทะเลทรายทรงอยู่ด้วยทุกๆคืนวันเป็นความรักมันคงอยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ รักของพระองค์อยู่เสมอ รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ